สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับพบกันอีกแล้วนะครับกับพรรธน์พลคนรากหญ้ายูทูบเบอร์สายลุยวันนี้ผมไม่ได้แต่งชุดของยูทูบเบอร์สายลุยนะฮะแต่งชุดธรรมดาธรรมดานะครับวันนี้กำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดนครราชสีมาผ่านร้านป้าแอดก็เลยแวะมาดู อะไรมาดูสินค้าที่ร้านป้าแอดนะครับว่ามีอะไรเข้ามาใหม่ๆบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเยี่ยมชมไปดูกันเผื่อ เอฟ ซี ท่านใดที่อยู่สายช่างก็ดีหรือว่ากำลังมองหานะกำลังมองหาอะไรพวกนี้ ที่ผมถ่ายผ่านผ่านผ่านไปเนี่ยนะครับถ้าสนใจคอมเมนต์มาสอบถามได้เลยหรือว่าโทรศัพท์มาสอบถามหมายเลขโทรศัพท์ของผมได้เลยนะครับที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเยี่ยมชมที่ร้านป้าแอดที่อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์กันครับทุกคน ทุกคน ผมจะพามาดูฟอร์ดรุ่นนี้ T ห้า ครับ ดี ห้า ดับเบิล เอ็น หกศูนย์หนึ่งห้า นะฮะ T ห้า รุ่น T ห้า นะครับทุกคน ดูสภาพนะก่อน สภาพเดิมๆเลยนะครับ ใครที่อยากจะเอาไปต่อยอดได้นะผมว่านะ อยากจะเอาไปต่อยอดนะสภาพเดิมๆเลย ผาน ผานเจ็ดนะฮะ ผานเจ็ด ยี่สิบสี่คูณเจ็ดผานเจ็ด ผานนี้โอเคผานสวยอยู่ เดิมๆไม่เคยเก็บสี นี่ดู ซีเรียล เดี๋ยวผมดูก่อนใส่แว่นก่อน เอ่อ ดี สอง ดับเบิล เอ็น หกศูนย์หนึ่ง เนี่ย เยิ้มฮะเพราะว่ารถไม่เคย รถ ไม่เคย ไม่ไม่ได้เขาเรียกว่าที่นี่ซื้อมาไม่ได้ทำขายนะก็คือซื้อมาอย่างไรก็ขายไปอย่างนั้นนะฮะ แบบเดิมๆเลยไม่มีการ เก็บสีอะไรเก็บแล้วแต่ว่า รถใช้งานได้ตามปกตินะครับผมถามป้าแล้วว่า สวิตช์กุญแจยังไม่มีเลยมันสวิตช์กุญแจยังไม่มีเลยสตาร์ทยังไงนะ New Holland Ford หกพันหก นะฮะ ดูนะ นี่ ไอ ดี กลมนะฮะ ดูเครื่องฮะ ไม่ต้องไม่ไม่ต้องมาให้คำบรรยายนะเพราะว่ารถที่นี่ซื้อมาไม่ได้ เอามาเพื่อจะซ่อมขายนะซื้อมายังไงขายไปอย่างนั้นฝานี่ก็ยังไม่มีเลย ใครอยากได้เอาไปต่อยอดนะฮะ โทรมาสอบถามได้เลย อืม กระบอกใหญ่ ถ้าเอาไป modify สักนิดผมก็ว่าน่าจะดูสวยนะครับทุกคน น่าจะสวยอยู่ T ห้า คันนี้ แต่ก็น่าจะหมด หลายหมื่นพอสมควรอะ น่าประมาณสักสองสามหมื่นผมคิดว่าน่าจะโอเคนะ นี่เป็นชุด เกียร์กลางนะฮะนี่ชุดโฟวินนะครับเนี่ยเห็นไหมทุกคน นี่อันนี้สี่พันกว่าบาทฮะสี่พันห้านะชุดเนี้ย สี่พันห้าดูเนี่ยมีเพลาออกมาด้วยไหม มีเกียร์ฮะ มีเกียร์ ชุดนี้สี่พันห้า เหมาะสำหรับรถเล็กนะผมว่านะ เหมาะสำหรับรถเล็ก หรือจะเป็นพวกเอ่อสโล ลูกอันนี้สองหมื่นกว่านะครับชุดเนี้ย หมื่น อะไรรถไถ นี่ที่ ใครที่กำลังมองหาคานล้อหน้ารถไถ นะ อันนี้เป็นพวกอะไรรถเกี่ยวนะครับเนี่ย อะไรรถเกี่ยวต้องมาดูเองนะครับว่า อะไรตัวไหนที่มันเสีย ดูคานหน้า คานหน้ารถไถ นี่เป็นอิสกินะครับเนี่ย นี่คานอิสกิ แต่ตัวนี้ไม่รู้คานยี่ห้ออะไร นี่ก็มี ตรงนี้ปั๊มลม พวงมาลัย เยอะแยะเลยนะครับนี่ ลูกสูบ ลูกสูบ มันย้ายไม่หมดฮะ เนี่ยนี่เป็นลูกหมากรถยนต์รถเออลูกหมากรถสิบล้อรถพ่วง อันนี้เผาข้าง ดอกจอก เฟืองดอกจอกดอกจัน อันนี้ จานเบรกอะ นี่ไฟวิน นี่ผานไถ รถไถ ขายเป็นกิโลนะครับเนี่ย มาใหม่ ของใหม่ของใหม่แต่ก็ขายเป็นกิโล นี่ก็ปลูกพวงมาลัย
มาให้ถึงแน่นอนกว่าที่เป็นแข็งขึ้นมีตัวนึง เนี่ยเป็นแข็งขึ้น ของใหญ่ หกไม่ได้ ใหม่ก็จะไปปักไว้เหลือแต่ที่เนี่ย ที่มันต้องมาดูมีแค่นี้เนี่ยมาใหม่เลยนะมาใหม่สามตัวนะ เด็กแดงสองตัวเด็กแดงครึ่งตัวสามตัวแล้วใหม่ มีที ติดน้ำนิ่ม